ในส่วนของอ่า Asset Store นะครับผมมันมันจะมีหลายเมนูให้เราได้เข้าไปเลือกมาใช้เลยครับผมแบ่งเป็นหมวดหมู่ไม่ว่าจะเป็นอ่า ทรีดี Model นะครับอ่า Animation นะครับผม
ครับ
พวก Application Audio หรือว่า Effect ต่างๆนะครับอันนี้อันนี้ของเฮียสามารถอ่าเข้าไปดาวน์โหลดของฟรีมาลองเล่นก่อนได้นะครับหรือว่าจะเอาของฟรีมาทำให้เป็นเกมเป็นเป็นตัวเป็นตัวก็ได้ครับ
ครับ
ที่เคยเห็นมาก็มีบางคนที่เขาจับของฟรีใน Asset ของ Unity ครับมาทำเป็นเกมได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในพวกอ่า
ครับ
character ต่างๆนะครับผมพวกอ่า scripting หรือว่าพวก texture ต่างๆ เข้ามาประกอบกันจนเป็นเกมได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวโชครบกวนเฮียคลิกที่โมเดลก่อนนะครับ ทรีดี Model ครับผมอ่าเดี๋ยวโชคคลิกทางนี้ตามไปด้วยครับผมเฮียเฮียคลิกแล้วใช่ไหมครับ อ่า ทรีดี Model เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาอีกนิดนึงครับมันมันจะมีอ๋อนี้เฮียยังไม่ได้ลงทะเบียนโอเคครับ
คลิกแล้วครับ อ๋อเหรอ
ใช่เอ่อของเฮียเลื่อนเลื่อนลงมาข้างล่างได้ไหมครับมันมีอย่างอื่นโชว์ไหมครับข้างล่าง